คลิปนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปรับชมอัปเดตรถเจ็ดที่นั่งกันอีกค่ะคุณลูกค้าค่ะมีทั้ง Isuzu Mu X Fortuner ค่ะมีให้คุณลูกค้าได้รับชมกันหลายคันเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะคะคลิปนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมค่ะนะคะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งรถ Fortuner มือสองคัดเกรดแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งจะมาอัปเดตรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งกัน ไม่ว่าจะเป็นตัว Isuzu Mu X นะคะ หรือว่าจะเป็น Fortuner นะคะ รถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่ง ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า สามจุดศูนย์ สองจุดสี่ สองจุดแปด ค่ะ คุณลูกค้าคะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแล้วกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมทีละคันกันเลยนะคะ ว่ามีรถรุ่นไหนอะไรกันบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาดู Isuzu กันก่อนดีกว่าค่ะสองคันนี้นะคะจะเป็น Isuzu นะคะจะเป็นตัว Ultimate นะคะสีเทาดำนะคะตัวนี้เป็นปี ยี่สิบ สีเทาดำเป็นปี ยี่สิบ ค่ะไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน โล ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่น นะคุณลูกค้าค่ะนะสีเทาดำเป็นสีที่หายากมากๆเลยนะคะถุงลมนิรภัยแปดใบอันนี้ขับสี่ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันยี่สิบ ไมล์ ห้าหมื่น เนี่ยค่ะภายในเนี่ยค่ะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะอารมณ์ภายในดูสิมีไฟออกมาด้วยนะคะอารมณ์เหมือนแบบว่าเป็นรถยุโรปค่ะคุณลูกค้าค่ะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะคะหรือชอบตัว Isuzu Mu X นะคะก็ดูเป็นคันนี้ได้ค่ะนี่มีอ่ะหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทค่ะปียี่สิบไมล์ห้าหมื่นหกพันโลค่ะตัวนี้เครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะขับสี่ปี สองพันยี่สิบ อ่ะใครที่สนใจไมล์น้อยค่ะไมล์ห้าหมื่นโลคุณลูกค้าค่ะสีเทาดำการันตีสภาพเดิมนะคะหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีดูแลซื้อคือเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างมีกล้องถอยให้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะอารมณ์จะได้เป็นแบบเหมือนรถยุโรปด้านท้ายท้ายไฟฟ้าด้วย อ่านี่ค่ะ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะอันนี้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเดี๋ยวนึงจะพาไปดูหลายๆคันนะคะหรือจะเป็นคันสีขาวค่ะเหมือนกันค่ะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว Ultimate เหมือนกัน สามจุดศูนย์ ค่ะปี สองพันยี่สิบสอง นะคะจะต่างกันตัวนี้นะคะจะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบ ไมล์เท่ากันเลยไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน โลค่ะปียี่สิบสองคันนี้น่าจะอยู่ที่หนึ่งล้านกับอีก แปดหมื่น หนึ่งล้านแปดหมื่นเอ่อ เก้าพัน บาทนะคะสีขาวการันตีสภาพเดิมเช่นเดียวกันค่ะคุณลูกค้าค่ะมีสีขาวแล้วก็สีเทานะคะสีขาวตัวนี้อ่า เป็นขับสองนะคะ คันนู้นจะเป็นขับสี่นะคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งคันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโฉมคนละโฉมกันนะ สีดำมา เดี๋ยวมาดูด้านในเดี๋ยวลูกค้าค่ะ สนใจรายละเอียดนี้ก็จะออกแบบว่าโคละอารมณ์คนละอารมณ์อันนี้จะออกแนวยุโรปยุโรปเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Isuzu นะคะ Mu X หนึ่งจุดเก้า นี่เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย สองคันที่พาไปดูเป็น สามจุดศูนย์ นะคะ นี่จะเป็นตัว Iconic นะคะ อ่ะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบแปด อันนี้ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน โลค่ะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน นะคุณลูกค้าค่ะ เครดิตดียังจัดอัพยอดฟรีดาวได้อยู่นะ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะ เป็นเบาะหนังสีดำ อ่ะ นี่ อารมณ์แบบนี่ค่ะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสามพัน นี่นะ อ่ะ หรือมาดูอีกหนึ่งคันค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้ มาดูภายใน มาดูภายในค่ะ อ่ะ อันนี้จะเป็น Isuzu Mu X Dionic นะคะ อันนี้จะเป็น Dionic นะ ตัวนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โล ก็คือแสนโลค่ะ ตีไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล มีจอกลางด้วย อ่ะ อันนี้จะเป็นเครื่อง อ่า น่าจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังก่อน ด้านท้าย อันนี้จะไม่ใช่ท้ายไฟฟ้านะคุณลูกค้าค่ะ จะเป็นแบบว่าแบบแมนนวลนี่ค่ะ Isuzu อะค่ะ เวลาจะพับเบาะเนาะ จะแตกต่างจาก Fortuner Fortuner จะพับขึ้นข้าง Isuzu ก็คือเขาจะพับลงนะคะ พับลงแล้วก็ดึงขึ้นนะคะ อ่ะ จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ปิด ก็มีกล้องให้ด้านหลัง มาดูถัดไปกันบ้างค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มาดู Fortuner กันบ้าง ใครที่มองหา Fortuner อยู่นะคะ อ่ะ นี่ ตัวนี้นะคะ เป็น Toyota Fortuner เป็น ที อาร์ ดี นะคะ ก็อาจะได้สติ๊กเกอร์ด้านข้างนะ อันนี้รู้สึกว่าไม่น่าจะใช่ ที อาร์ ดี ละนะ ถ้า ที อาร์ ดี จะได้เป็นล้อแม็ก ที อาร์ ดี อันนี้จะเป็นแค่สติ๊กเกอร์ด้านข้างค่ะ มาดูข้อมูลรถกัน คันนี้จะเป็น Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี อ่า ตัวนี้นะคะ เป็นตัว สองจุดเจ็ด ค่ะนะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบสาม ไมล์ สองแสน กับอีก สี่พัน โล ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน สองจุดเจ็ด เครื่องเบนซิน ใครมองหาเครื่องเบนซินอยู่ อันนี้จะเป็น ที อาร์ ดี ปลอม <laughs> ด้านข้างติดสติ๊กเกอร์นะคะ คุณลูกค้าค่ะ อ่ะ เครื่อง สองจุดเจ็ด รู้สึกว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สองแสน นะคะ ใครสนใจ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่หมื่นต้นๆ เก้าพัน ปลายๆนะคะ ปี สองพันสิบ สาม หรือจะเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีดำค่ะ การันตีสภาพเดิมเช่นเดียวกันมาดูหน้ารถนิดนึงคันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบสาม เหมือนกันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลไมล์แสนหกนะคะ นี่ค่ะ สนใจรถรุ่นไหนคันไหนก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย อ่า ตัวนี้เป็นโฉมหน้ายักษ์เป็น ที อาร์ ดี ถ้าเป็น ที อาร์ ดี แท้จะได้เป็นล้อแม็ก ที่เป็นรุ่นของ ที อาร์ ดี เลยนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ด้านข้างค่ะที่เป็น ที อาร์ ดี นะคะ และมาดูภายใน นี่ค่ะ อ่า ภายในรุ่นนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนัง นี่ นะคะ ก็จะได้เป็นตัว ที อาร์ ดี ก็จะเป็นแบบว่า สีแดงอะเนาะ เนี่ยค่ะ พวงมาลัยเดินตะเข็บได้สีแดงนี่ อันนี้เป็นขับ สี่ นะคะ เป็นขับ สี่ ค่ะ Fortuner สามจุดศูนย์ วี ที อาร์ ดี ค่ะ นะคะ เดิม ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ลดเหลือ ห้าสองเก้า นะคะ ลดเหลือ ห้าสองเก้า อ่ะ นี่ ไมล์ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน โลค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ คันนี้ การันตีสภาพเดิมทุกคัน ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอยู่ อยากได้แบบว่า อันนี้เป็นปี เป็นหน้ายักษ์นะคะ โฉมหน้ายักษ์ แต่คนรีวิวน่ารัก <laughs> นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเบาะเดิมนะคะ ก็จะมีวิธีการใช้งานนี่ก็คือเป็นเบาะเดิมของเขา นี่ภายในสะอาดสะอ้านสวยมากค่ะ คุณลูกค้าคะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ ใครที่อยากเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับเข้ามาได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งกรุงเทพ หรือว่ายกหูโทรหาเข้ามาได้ เอามาดูรุ่นต่อไปค่ะ โฉมต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโฉม โฉมใหม่ขึ้นมานะคะ นี่จะได้เป็นโฉมนี้นะคะ อ่ะ มาดูมาดูข้อมูลรถสักนิดนึงค่ะ คันนี้จะเป็น เอ่อ Toyota Fortuner สองจุดแปด เครื่อง สองจุดแปด ปี สองพันสิบเก้า ได้ดิสเบรกสี่ล้อ ไมล์ หนึ่งแสน กับอีก สองพัน โลค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เป็นเครื่อง สองจุดแปด นี่ภายในก็จะดูหรูหรา นี่นะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังออกแนวสี สีนมนมสีน้ำตาลนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย มีตัวล็อกความเร็วนะคะ cruise control ปุ่ม push start นะคะ นี่ อ่ะ คอนโซลด้านหน้า นี่นะคะ คุณลูกค้าค่ะ รถคันนี้ปี สองจุดแปด นะคะ ก็จะได้เป็นเบาะสีนี้ สีสวยนะ มาดูด้านหลัง การันตีสภาพเดิมทุกคันค่ะ หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถัง นำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีซื้อคืน เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คันนี้ปี สองพันสิบ เก้า นะคะ สองจุดแปด วี สองจุดแปด อ่ะ มา ดูสีดำอีกหนึ่งคันค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไล่ดูดูอ่ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้ คันนี้เป็นสีขาว เป็น Fortuner ได้ชุดแต่งมา ใครที่ชอบรถ Fortuner นะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง แล้วก็ได้ชุดแต่งมาด้วยนี่จะเป็นชุดแต่ง Apollo ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ สเกิร์ตรอบคันค่ะนะคะ นี่มาดูติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยเลยชุดแต่ง Apollo ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ออกสีน้ำตาลเข้มนะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบแปด เก้าสี่เก้า ไมล์ ห้าหมื่นสองพัน โล ดูสิ ที่บังแดดนะคะ ก็ยังมีพลาสติกอยู่เลย ยังมีพลาสติกอยู่เลยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power แต่ว่าตัวรุ่นนี้นะคะ ไม่ได้มี อ่า cruise control นะคะ แต่ว่ามีระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยค่ะ ถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้จะได้ชุดแต่ง Apollo สองจุดสี่ วี นะคะ ได้ชุดแต่งมาดูกรอบไฟเห็นไหม ได้กรอบไฟมา ได้ชุดแต่ง Apollo มากันชนท้าย อ่ะ อันนี้ก็ได้ชุดแต่งมานะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นค่ะ คันนี้นะคะ จะได้เป็นสี อ่า สีบรอนซ์เงิน หรือว่าสีเทา คันนี้ สีนี้เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่าย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เองค่ะ สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบแปด นะคะ อ่ะ มาดูภายใน นี่ค่ะ ปี สองพันสิบแปด นี่ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม พวงมาลัย power นะคะ ก็ตรงนี้ก็ตกแต่งพวก อ่า ตกแต่งลายไม้ เป็นปุ่ม push start นะคะ คุณลูกค้าค่ะ นี่ น้ำหนึ่งพารับชมพาอัปเดตค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ คันนี้อยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนกับอีก แปดพัน โล ปี สิบแปด คุณลูกค้าคะ ปี สิบแปด ค่ะ มาดูด้านหลัง ดูด้านหลัง นี่ ก็จะได้เป็นสีน้ำตาลเข้มคล้ายๆกับตัว Apollo นะคะ ตัว ตัวนี้คล้ายๆกับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสีขาว ภายในเหมือนกันหมดค่ะ แต่ว่าสีขาวตัวนี้จะได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ เป็นชุดแต่ง Apollo อ่า แล้วก็สีดำ ที อาร์ ดี นี่ ที อาร์ ดี จะจอดคู่กัน ถ้าเป็น ที อาร์ ดี แท้นะคะ ที่ไม่ได้ติดสติกเกอร์นะ ก็จะได้ล้อที่เขียนว่า ที อาร์ ดี มานะคะ ได้ล้อที่เป็น ที อาร์ ดี มา แล้วก็มาดูภายในค่ะ นี่ ถ้าเป็น ที อาร์ ดี นะคะ ตัว scuff plate ตรงนี้นะ ที่เป็นตัวกันรอยที่เป็น เอ่อ โครเมียมตรงนี้จะเป็น ที อาร์ ดี นะคะ แล้วก็ลำโพงจะได้เป็น อ่า เจ บี แอล ค่ะนะคะ ปุ่ม Push Start นี่เป็น ที อาร์ ดี นี่คือ ที อาร์ ดี แท้นะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power มีฟังก์ชัน มีระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย มี Cruise Control ค่ะนะ แล้วก็คันนี้นะคะ Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ แปดหมื่นห้าพัน จะได้ชุดแต่งของ ที อาร์ ดี รอบคันเลยเบาะค่ะ แตกต่างกันมาก จะได้เป็นสีดำตัดกับสีแดงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มาดูด้านหลังนี่เห็นไหม สนใจยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลยไมล์แปดหมื่นโลค่ะ ไมล์แปดหมื่นโล อ่ะ ด้านหลังด้านท้ายเป็นท้ายไฟฟ้านะคะได้ท้ายไฟฟ้า นี่อันนั้นหนึ่งเปิดให้ดู นี่นะคะ ได้ท้ายไฟฟ้า ที อาร์ ดี Sportivo เห็นไหมเมื่อกี้ถ้าเป็นอ่า Isuzu Mu X นะคะเขาจะพับเบาะลงเรียบอันนี้จะพับขึ้นด้านข้างเนี่ยค่ะพับขึ้นด้านข้างสนใจยังไงก็ยกหูโทรหาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือว่า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ค่ะอ่ะมา ดู Fortuner คันนี้กันบ้าง นี่ค่ะคันนี้สีดำนะคะตอนนี้จะเหลือสีดำเยอะแล้วนะคะสีดำเยอะแล้วคันนี้นะคะ เก้าเจ็ดเก้า เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะปี สองพันสิบเก้า ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน โลค่ะคุณลูกค้าค่ะการันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี ค่ะ นี่ สีดำนะคะคุณลูกค้าค่ะการันตีสภาพเดิมทุกคันหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นี่ อ่ะตัวนี้นะคะ เป็น สองจุดแปด ถ้าเป็น สองจุดแปด จะได้เป็นเบาะสีนี้ถ้าเป็น สองจุดสี่ จะได้เป็นเบาะสีน้ำตาลเข้ม นะคะอันนี้คือ สองจุดแปด เปิดมารู้เลยว่าถ้าเป็นเบาะแบบนี้เครื่อง สองพันแปด นะคะ ก็ ไฟฟ้านะคะเบาะ ฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า นี่ค่ะ อ่ะ มามีหลายคันนะคะหรือจะเป็นรุ่นนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยเครื่องนี้จะเป็น สามจุดศูนย์ วี เอ็น Turbo ก็จะได้เนี่ยค่ะได้ท่อแต่งหลอกมานะคะจริงๆเดิมคันนี้ล้อเขาใหญ่นะอันนี้คือเราเปลี่ยนมาเป็นปกติให้แล้วนะคุณลูกค้าค่ะติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย นี่ อันนี้จะเป็นปี เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูก่อน ปีสองพันสิบสี่ หกแปดห้า หกแสนแปดหมื่นห้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ค่ะคุณลูกค้า หาตีไป หนึ่งหมื่นสองพัน ถ้าเครดิตดีอัพจัดยอดฟรีดาวได้นะคะตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปอัพยอดจัดฟรีดาวได้ตอนนี้ไฟแนนซ์ทุกไฟแนนซ์เขาจะรับรถตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถ้าจะ ฟรีดาวแต่ถ้ามีดาวก็จะผ่อนถูกลงค่ะเงินดาวไม่ได้ไปไหนนะเงินดาวก็ไปลดค่างวด อ่ะนี่ก็ มีวิธีการใช้งานก็คือสภาพเดิม การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ สนใจยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม อันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะคะแต่ว่าก็มีโช้คทุ่นแรงค่ะเปิดมาก็เด้งขึ้นได้เลยนี่จะได้เป็นเบาะสีดำนะคะ อ่ะ หรือจะเป็นสีขาวอีกหนึ่งคันค่ะคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะเป็นสีขาว Fortuner อ่านี่มา มาดูด้านหน้ากันค่ะ ถ้าโฉมปีปีนี้มันจะ ขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ถ้าปี สิบเจ็ด ปี สิบแปด ขึ้นมาก็จะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อและรุ่นนี้นะคะ คันนี้ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบแปด ไมล์ เจ็ดหมื่นสามพัน เป็นคุณลูกค้าค่ะ ไมล์ เจ็ดหมื่นสามพัน โลค่ะ การันตีสภาพเดิม อีกเช่นเคย สนใจคันไหนทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ รถครอบครัว อ่า บางคลิปนะคะ ก็จะถ่ายที่เป็นแบบว่าคันเป็นบางคัน คันเดียวบ้าง เดี่ยวบ้าง รวมบ้างนะ อันนี้น่าจะเป็น สองจุดแปด อ่า สองจุดสี่ วี พูดผิดค่ะ ถ้าเป็น สองจุดสี่ เบาะจะเป็นสีนี้ ถ้าเป็น สองจุดแปด ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเนาะ พูดอยู่หยกๆนะ แหม่ อ่า อันนี้จะเป็นสีขาว ตัวน็อตเดิมๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขา แล้วก็มาจบท้ายด้วย Isuzu Mu X คันสุด